งซึ่งกำลังจะเป็นแหล่งพลังงานไฟฟ้าแห่งใหม่ของไทยติดตามจากรายงานนี้กันค่ะ
แม่น้ำโขงเป็นทรัพยากรที่ห้าประเทศในภูมิภาคเอเชียใช้ประโยชน์ร่วมกันแต่เมื่อจีนซึ่งอยู่ต้นน้ำตัดสินใจสร้างเขื่อนขนาดใหญ่ถึงแปดแห่งในแม่น้ำโขงย่อมนำไปสู่ความกังวลของประเทศที่อยู่ท้ายน้ำที่อาจจะได้รับผลกระทบ โดยเฉพาะโครงการโรงไฟฟ้าพลังน้ำไซยบุรีซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างไทยกับลาวผ่านการลงทุนของบริษัทเอกชนที่ได้รับสัมปทานจากลาวจะใช้น้ำในแม่น้ำโขงผลิตกระแสไฟฟ้าส่งกลับมาขายประเทศไทยแต่ผู้ผลิตกลับเห็นว่าการที่จีนสร้างเขื่อนกั้นแม่น้ำโขงจะทำให้การปล่อยน้ำสม่ำเสมอและไม่กระทบต่อการผลิตไฟฟ้า
เมื่อทางเขื่อนกักเก็บน้ำในประเทศจีนเนี่ยกักเก็บน้ำเนี่ยก็อาจจะเป็นแค่ในช่วงแรกในช่วงหนึ่งปีที่เขามีการกักเก็บที่เขาจะอาจจะต้องดึงน้ำเข้าไปแต่หลังจากนั้นแล้วเนี่ยเขื่อนทุกโรงนะคะที่ต้องผลิตไฟฟ้าก็จะต้องปล่อยน้ำออกมาเพื่อทำการผลิตไฟฟ้าการที่มีเขื่อนอยู่เหนือต้นน้ำของไซยบุรีเนี่ยก็จะเป็นการช่วยบริหารจัดการน้ำให้น้ำที่มาถึงไซยบุรีเนี่ยมีปริมาณที่เหมาะสมมากขึ้นด้วยค่ะ
โครงการโรงไฟฟ้าพลังน้ำไซยบุรีขณะนี้เดินหน้าไปกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วโดยมีกระแสต่อต้านเป็นระยะแต่ผู้ลงทุนก็พยายามลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมตามข้อเรียกร้องทั้งการสร้างสะพานปลาและช่องทางเดินเรือจึงคาดว่าโครงการจะสำเร็จได้ตามเป้าหมาย โครงการโรงไฟฟ้าพลังน้ำไซยบุรีที่ตั้งตระหง่านอยู่ที่กลางแม่น้ำโขงแห่งนี้แหละค่ะจะกลายมาเป็นแหล่งพลังงานสำคัญสำหรับประเทศไทยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นต้นไปเพราะว่าจะเริ่มจ่ายไฟ เจ็ดพัน ล้านยูนิตเข้าสู่จังหวัดเลยไปยังกรุงเทพมหานครกลายมาเป็นพลังงานสะอาดและมั่นคงอย่างหนึ่งของประเทศไทยค่ะ โครงการนี้ใช้เงินลงทุนถึงกว่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาทมากที่สุดในแถบแม่น้ำโขงตอนล่างจะมีกำลังการผลิตไฟฟ้าถึง หนึ่งพันสองร้อยสามสิบห้า เมกะวัตต์และมีสัญญาจะขายไฟฟ้าให้แก่กฟผ.เป็นเวลา ยี่สิบเก้า ปีในราคายูนิตละ สอง บาทถือว่าเป็นต้นทุนไฟฟ้าที่ต่ำที่สุดเมื่อเทียบกับการผลิตไฟฟ้าจากแหล่งอื่นโดยระดมเงินลงทุนจากตลาดหลักทรัพย์และเงินกู้บางส่วน
สามารถมาพัฒนาทรัพยากรในประเทศเพื่อนบ้าน เอากลับไปขายในประเทศไทย ตัวประเทศเพื่อนบ้านก็สามารถเอาเงินไปพัฒนาต่อได้ ประเทศไทยก็ได้ความมั่นคงทางไฟฟ้ามากขึ้น อันนี้เป็นตัวอย่างซึ่งเน้นเชื่อว่าว่าจะมีอีกหลายภาคส่วนที่ระดมทุนในประเทศไทย พัฒนาประเทศเพื่อนบ้าน แล้วในที่สุดทั้งสองประเทศเจริญรุ่งเรืองค่ะ
เมื่อมีการรวมตัวกันของประชาคมอาเซียนอย่างจริงจังการแบ่งปันทรัพยากรธรรมชาติและเงินลงทุนคงเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้แต่การจัดสรรแบ่งปันผลประโยชน์ที่เป็นธรรมจะทำให้ทุกฝ่ายได้รับประโยชน์ไม่ใช่ว่าต่างคนต่างกอบโกยผลประโยชน์เข้าตัวเอง